กินอาหารเช้าที่โรงแรมเก่าเนาะค่ะกว่าจะได้กินก็คาโบนาร่าก็เย็นจ้อยๆเนาะจ้ะเนาะเพราะลมพัด มัวแต่ตั้งกล้องจ้ะกินเสร็จแล้วก็จะเช็คเอาท์ออกแล้วก็ จะนั่งแกร็บเนาะจ้ะไป กรุงเทพจ้ะจะไปส่งคุณสาเพราะว่าคุณสาก็ จะกลับนอร์เวย์แล้วนะจ้า คุณสาก็จะกลับนอร์เวย์กลับมาตั้งนานแล้วคลิปจากเมืองไทยก็ยัง <laughs> ตัดไม่เสร็จเนาะจ้ะต้องรีบตัดให้เสร็จก่อนปีใหม่เด้อ
Merker noen sol med regn, ja. Ja, bare sol. Nesten bare sol. Har du sett om det er få fisk, eller?
มา
Mange som prøver å fiske, men har ikke sett noen som får fisk.
ออกไอเดีย ได้เจ๋งมากเนาะจ้ะเนี่ย ตรงนี้ระหว่างซ้ายขวาเขาก็จะทำเป็นที่ให้คนนั่งชมวิวแล้วก็รับลมเย็นๆจ้ะ แม่มากินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นมาห้อง จะมาแพ็คของไป กรุงเทพต่อจ้ะ จะมาถ่ายตรงนี้ให้ดูเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นถ้าเราแบบอยากมาเล่นหน้าห้องนั่งเล่นหน้าห้องนะจ๊ะ ห้องแม่มาชั้นบนแล้วชั้น3อันนี้ชั้น2 ชั้น3ก็อยู่นี่ อันนี้คิดว่าจะถูกกว่าเมื่อกี้แม่เอ็มมาไปดูจ้ะพวกจะเป็น C1 C2 C3 C ข้างในไม่เห็นวิวแต่ห้องก็น่าอยู่แม่มาแอบดูแม่บ้านเขาทำเมื่อกี้ นี่จ้ะเป็นเจ้าเดียวกัน สำหรับคนที่มาเที่ยวทะเล แล้วก็ไม่อยากจะเห็น วิวทะเล <laughs> ก็ตรงนั้นแหละค่ะโอเค นั่งจิบกาแฟชิวๆเลยจ้ะ เช็คเอาท์ออกแล้วจ้าเที่ยง5 นาที เที่ยง5 นาทีคงไม่เป็นไรแล้วนะ ใส่เกิบแล้วค่ะลูกค้า โอ้ยห้องก็จะประมาณนี้ ให้ทิป50 บาทนะจ๊ะอันนี้ไม่ได้ให้100นะจ๊ะ <laughs> งกไหมแม่เอ็มม่า ก็ให้ดีกว่าไม่ให้เนาะจะน้ำใจ ประมาณนี้แหละจ้ะของ อันถือถุงอันนี้ซอยแม่เด้อ แม่จะใส่เอากระเป๋า อันนี้ก็เอาไว้ให้ แม่บ้านเนาะจะกระมังซื้อ39 โคน39 บาทเนาะจ้ะ ไปแล้วนะจ๊ะ น้ำลงแม่มาเมื่อเช้านี่ก็ลงไม่ไปย่างเลยละรอบนึง เบิ้งสิควายให้นี่เอาวะ ให้ควายหรือบ่ควาย ให้ควายเตะเอาเมื่อวานเลยมากที่เห็นบักแห้งผู้เดียวฮะโอ้ยแต่มันจอยมันจะกระดูกเด้ ตอนนี้เรียกแก๊ปเลย โอ้ เอ็มม่าบอกว่าแม่มีแต่ไขมัน พ่อแม่บอกว่าเอ็มม่ามีแต่กระดูกเอ็มม่าบอกว่าแม่มีแต่ไขมันตอนนี้ล้อแกร็บจ้ะ บอกแก๊ปไปแล้วว่า กระเป๋า3 ใบ อีก5 นาทีแก๊ปก็มาแล้วจ้ะ เรียกแกร็บเรียกแกร็บ ใช่ไหมเอ็มม่า ไม่ใช่4744แตกต่างกันไหมเมื่อคืนมากินอาหารเย็นตรงนี้อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรกลางวันแล้วจ้ะ
แกร็บมาแล้วแล้วก็ขึ้นรถเดินทางเนาะจ้ะ แกร็บคันนี้พูดสุภาพพูดดีดีจ้ะ บางคันก็ ไม่โอเคจ้ะ
มาถึงห้องใหม่แล้วค่ะที่กรุงเทพแล้วเดินทาง2 ชั่วโมงกว่าเนาะเอ็มม่าเนาะ ก็ไม่เมื่อยหรอกแต่กำลังดี อันนี้เตียงเอ็มม่า อันนี้เตียงแม่กับพ่ออุ้ยตายแล้วแม่กับพ่อจะทำโอทีได้ไหมเนี่ยคืนนี้ไม่มีอะไรกั้นเลยตุงเงี้ยเราตุงไง ได้ไปดูระเบียง ไปเบิ้งระเบียงก่อน โทรศัพท์แม่เอ็มม่าเต็มจ้ะ เอ็มม่าก็ไม่อยากยืมโทรศัพท์เอ็มม่าเอ็มม่าไม่อยากให้แม่ใช้ โอ้ยโอ้ตาย ฝนตกมาถึงก็ฝนตกพอดีจ้ะ
ก่อนที่จะนอนเล่นเตียงก็ต้องเก็บที่เขาตกแต่งเตียงก่อนนะจะเก็บพับให้เขาเอาไว้ตรงโต๊ะตรงใต้ทีวีนะจ๊ะผ้าเช็ดตัวก็เอาไปไว้ให้เราค่อยนอนเกือกกลิ้งบนเตียงเนาะจ้า
ทีนี้จะลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่งเลยจ้ะไปกิน welcome drink วาซ่านเขาบอกว่าให้ไปกิน เอาตอนนี้ได้เลย ดื่มตอนนี้ได้เลย แต่ว่าแม่เอมมาขนของกันมาก่อนจ้ะทีนี้จะลงไปแล้วก็สามคนก็ได้สามดื่มนะจ๊ะ
Welcome drink ก็มีน้ำใบเตยหรือว่าน้ำขิงเอม่าไม่ดื่มแล้วจ้ะเนาะเพราะว่าส่วนมากฝรั่งไม่ชอบแต่แม่เอม่าก็ดื่ม แต่ลงมานี่ก็ชอบแต่ชอบมันเป็นเหมือนคล้ายๆ ชนบทบ้านเรานะจะมันจะมีร่องน้ำคลองน้ำ แล้วก็จะมีเขาจะตกแต่งเหมือนประมาณบ้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำอะไรประมาณ ก็จะมีเรือเก่าๆเรือไม้จ้ะตกแต่งแม่เอม่าก็จะถ่ายให้ดู ก็จะมีสระว่ายน้ำแต่สระว่ายน้ำคงไม่ได้ว่ายแน่นอนจ้ะเพราะว่าไม่มีเวลาเนาะ เพราะว่าแม่เอมม่าต้องลงไปหาครอบครัวหลังจากส่งคุณสาก็จะลงไปหาญาติจ้ะที่ระยองอีกเหมือนเดิม แล้วก็ พอมาเราก็จะมาดื่มฟรีอย่างเดียวเราก็อายนะจ๊ะก็เหมือนประมาณว่าเขาให้เรามาแบบดื่ม drink แล้วก็สั่งของอะไรประมาณสั่งอาหาร <laughs> แม่เอมม่าก็มากันสั่งอาหารจ้ะ คุณสากับเอมม่าก็ไม่มีอะไรก็ คุณสาก็เป็นเนื้อทอดเนื้อทอดเขาทอดใส่ใบกะเพราได้หอมหอมอร่อยจ้ะส่วนเอมม่าก็เฟรนช์ฟรายแม่ก็จะแกล้งเป็นแย่งจ้ะเอมม่าก็ไม่ให้กินด้วย จากนั้นก็ให้คุณสาขึ้นไปนอนพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะคุณสาไปนอนพักผ่อนแม่เอมม่าก็มาเดินตลาดกับเอมม่าจ้ะก็จะ ชอบมากพวกน้ำมันหอมระเหยอะไรประมาณนี้ก็จะซื้อไปฝากพี่ออย ซื้อแบบใช้ตัวเองด้วยจ้ะเนี่ยเยอะแยะตลาดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ถามพนักงานที่โรงแรมดูเขาบอกว่าเดินไปไม่ไกลที่ไหนได้เดินไปไกลมากสำหรับพวกเราสำหรับแม่เอม่ากับเอม่านะจ๊ะ
มีเสื้อไหมไปดูไหม เสื้อขาวอะ
ไปตลาดเสร็จก็นั่งแก๊ปมาที่ห้างโรบินสันจะมาซื้อของที่ท็อปจ้ะซื้อของที่จะให้คุณสาเอากลับ เพราะว่ามันไม่มีร้านอื่นแถวใกล้ๆที่พักเลยจ้ะก็เลยต้องมาละมาโรบินสัน
เอาไม่เป็นไรลูกก็แอบถ่ายพี่ข้างหลังนะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายนะพี่ก็ไม่เห็นหรอก เอ้ย แข็งแรงแข็งแรงมาก ขนาดเราไม่ได้ถืออะไรเดินไม่ทันเลย Det er ikke lang Emma, vi kan bare dra med pappa. Bare dra pappa sjekke inn på de kan finne bak det. Det er pappa bare 10 minutter så det.
Ja, jeg sitter ikke på slutten.
ถ่ายแม่ด้วยเหรอ
บอระดันล่ะ
Ja, det er her.
Nei, det er ikke den bare tørt mango, det går fint. Det kan gå.
อยากได้หมูหยองทำขนมปังที่ท็อปก็ไม่มีจ้ะ ก็เลยซื้อพวกเอาปลาแดดเดียว พวกกุนเชียงเนาะจ้ะปกติแม่แม่จะไม่เอากุนเชียงกลับไม่รู้จะเอาอะไรให้คุณสากลับเนาะจ้ะ ก็เลยจัดไปเลยจ้ะ
Det er helsike det.
เชื่อ
Oh my god ไปเที่ยวตลาดสุวรรณภูมิมาไปซื้อของไม่ได้ไปเที่ยวนอกจากแล้วก็ต่อห้างโรบินสันจากห้างก็จะปิดอีกครึ่งชั่วโมง รีบกลับมามาแพ็คของจ้ะให้คุณสาเพราะว่าคุณสาจะกลับไปก่อนนะจ๊ะได้แค่20กิโลแม่มากก็เอาไป19โลครึ่งเนาะเพราะว่าน้ำกิโลของเราแต่ช่างของเราที่ยกน้ำหนักกับของเขาอาจจะแตกต่างกันนะจ๊ะเนาะที่เรียกว่าสิอาบน้ำก็ไปส่งคุณสาบ่ทันเลยจ้ะเอ็มม่ากับบริอาบให้ไปส่งคุณสาก่อน กอดพ่อสิ
Det blir vel snart òg.
ฮาเด
Vi får resten nå.
โอ้ tusen takk. Så kjempesnill du da.
Ja, ikke bruke dem.
งอ
Da får de.
อืม
Ha det bra.
งอ Nu vi kjem inn i bara ringa da. Kan boka wifi på Suvarnabhumi da. Kan prøve. <laughs> Jo da. โอ้ยนะโอ้ยนะ โอ้ยนะ เป็น ปะ
I take you picture.
โอ้ยเมื่อคืนนี้มาก็รีบอาบน้ำนอนแล้วจ้ะเหนื่อยมากหลังจากไปส่งคุณสานะจ๊ะตอนนี้ก็จะเช็คเอาท์ออกเที่ยงนะจะไประยองต่อเที่ยง 15นี่แหละจ้ะเลทน้อยนึง ของกับมีหนึ่งกระเป๋าแล้วก็หนึ่งกระสอบนะจะเสื้อผ้าซื้อ ไม่ได้ซื้อกระเป๋าเพิ่มแค่นั้นเลยจ้าไปเช็คเอาท์ก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ห้องให้ดูก่อนแป๊บนึง ราคา900กว่าไม่ถึงพันเนาะจ้ะเพราะว่ามัน300โครนพอดีนี่แหละ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะก็พออยู่แล้วเนี่ย ประมาณนี้เห็นไหมจะให้ สบู่แชมพูโอ้ยหมวกอาบน้ำเอาหมวกอาบน้ำไปก่อนเผื่อได้ใช้ ซื้อกี่ตัว หนูซื้อสีดำตัวนึงไง สวยเหรอ ซื้ออีกก็ได้สีอื่น ไปลูกไป นี่แหละจะห้องก็มีตู้เย็นให้ ตู้เย็นช่องฟิต ก็โอเคนะ อยู่3คนราคานี้นะจ๊ะ เวลาเราจะขึ้นเครื่องหรือแบบ เราไม่ได้เน้นแบบว่า ห้องหรูอะไรเงี้ย ส่วนมากกลางวันเราก็ไม่ค่อยได้อยู่เลยจ้ะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้แบบเป็นไม้ๆชอบจ้ะ
เช็คเอาท์แล้วก็เอากระเป๋าฝากที่ล็อบบี้ไว้นะก็มากินพาเอม่ามากินเฟรนช์ฟรายก่อนจ้ะแล้วก็โรงแรมนี้เขาเรียกเป็นโรงแรม
กินแป๊บเดียวนะคะ
แกรนริมน้ำนะจ๊ะเนาะเวลานั่งกินอาหารก็จะ เห็นเครื่องบินขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะจ๊ะเนาะมันใกล้สุวรรณภูมิมากเลยจ้ะประมาณไม่เกิน10 นาทีจ้ะ อันนี้ก็จะมีตกปลาได้ด้วยนะจ๊ะเราก็จะมีตกปลาเราซื้อเหยื่อปลาแล้วก็ตกปลาได้จ้ะ แล้วก็จากนั้นก็พากันนั่งแกร็บไปที่กลับไประยองอีกจะไปหาญาติเพราะว่านัดพวกญาติพวกพี่พวกคุณแม่ยายทองมาเนาะนั่งเหมารถตู้มากันจ้ะมาดูว่าพวกแม่มาไปเจอกันที่ระยองแล้วจะไปเที่ยวไหนต่อกับพวกญาติเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็กินอาหารไปกินเสร็จก็เรียกแก๊ปก็ประมาณ5
อยากตกปลาจังเลย
นาทีก็มาจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ามาดูคลิปต่อไปว่าจะไปเที่ยวไหนมั่งกับครอบครัวจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย